อันนี้คือปางมยุเรศวร ที่พี่ทำขึ้นมาเอง เอ่อเอามาถวายองค์พ่อคเนศที่นี่ องค์พ่อคเนศได้ไปเข้าฝันว่าเมื่อได้ในสิ่งที่หวัง ให้มาหาท่านที่นี่ ก็เลยให้ทำองค์เล็กๆอย่างเงี้ยมาให้ท่าน ถ้าเห็นองค์นี้ที่ไหนก็สามารถทุกคนสามารถหยิบไปบูชาได้นะ พี่ไม่ว่าอะไร ท่านมาเข้าฝันว่าการที่จะติดต่อองค์พ่อคเนศได้เนี่ย ทุกคนทำได้หมด ทุกคนติดต่อได้หมด เพียงแต่ว่าเอาใจคุยกับท่าน น้อมให้ท่านมาเป็นองค์ประธานจริงๆ ในชีวิตขอเอ่อนับถือท่านเป็นองค์ปฐมจริงๆ ก่อนที่เราจะไหว้อย่างอื่น ท่านบอกว่าอยากคุยท่านให้เอาใจคุย จ้องที่ตาท่าน แล้วคุยแบบแบบหมดหัวใจอ่ะแต่การคุยเนี่ย ไม่ต้องบอกถึงความทุกข์หรอก ไม่ต้องบอกว่า เออ ฉันเนี่ยเป็นหนี้นะ ฉันจนนะ ฉันอยากให้องค์พ่อช่วยไม่ ท่านบอกว่าคุยถึงเรื่องมีความสุข เช่น เออเนี่ยเดี๋ยวฉันจะรวยเป็นเศรษฐี องค์พ่อเนี่ยเดือนนี้นะ ขอสักสามสี่แสน เออ เพราะว่าฉันจะได้มีเงินเป็นเศรษฐี อะไรอย่างเงี้ย คุยง่ายๆ แต่ต้องเอาใจคุยนะ บอกไว้ก่อน ถ้ามีอยู่ที่บ้าน ถ้ามีองค์ท่านอยู่ที่บ้าน ก็คุยกับท่านได้ทั้งวัน เรื่องอะไรก็ได้ วันนี้เมื่อกี้นี่ ฉันไปกินส้มตำมานะ โอ้ยอย่างอร่อย องค์พ่อ ไปอร่อยไปด้วยกันเนาะ ก็เหมือนเราคุยกับญาติผู้ใหญ่นะ บอกว่าท่านบอกว่าให้คุยแบบมีความสุขแล้วท่านจะประทานความสุขมาให้ อุปสรรคใดๆอ่ะท่านรู้หมดแหละ เดี๋ยวท่านจะ เอ่อเขาเรียกไง เดี๋ยวท่านจะกระจัดอุปสรรคนั้นให้ อันนี้ก็ลองมาหลายรอบแล้ว ก็โอเคนะ ใช้ได้ทีเดียว แต่กว่าจะทำได้ก็ไม่ได้ง่าย การที่จะเอาเราจะเอาใจไปคุยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราต้องเชื่อมั่นและนับถือจริงๆ องค์พ่อก็มาแสดงให้เห็นถึงปาฏิหาริย์บ่อยๆ มาบอกเรื่องการทำน้ำหอมที่องค์เทพจะชอบ มาบอกเรื่องการทำกำยาน การทำเอ่อเครื่องบูชาให้แก่องค์เทพอะแต่ก็ยังไม่ได้เล่าสู่กันฟังมากนัก เพราะว่าตอนนี้ตัวพี่เองก็มีภารกิจยุ่งมากเลย อยากให้ทุกคนได้ลองรักในองค์เทพดู องค์เทพก็รักเรา แต่ไม่ใช่ว่าเรารักองค์เทพแล้วเราจะไปไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้นะ ไม่เกี่ยวเลย ท่านบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย อะไรก็ตามที่ที่คุณทำความดี คุณไปนั่งวิปัสสนามาก็ได้ แล้วคุณก็มาหาท่าน เข้าบ้านมาก็มาหาท่าน แล้วก็บอกว่า เนี่ยวันเนี้ยฉันไปวิปัสสนามานะ ฉันอยาก เอ่อ ถวายบุญให้กับองค์เทพ อย่างเงี้ยก็ได้ ได้พรเหมือนกัน วันนี้พี่ก็มาถึงราชบุรี เพราะว่าท่านไปเข้าฝัน ให้มาที่นี่ แล้วก็มีภารกิจที่จะต้องทำตามที่ท่านบอกด้วย พี่อาจจะบอกไม่ได้ว่าภารกิจคืออะไร มันก็คงจะเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ ท่านให้มาทำก็มาทำตาม แต่เผอิญว่าก็เลยทำองค์เล็กนี่มาถวายท่าน อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอไหว้กราบไหว้และทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเจอกันที่โคราช